คลิปนี้ก็เป็นคลิปการกราบไหว้บูชาครูประจำปีของครอบครัวนะครับ ซึ่งจะตรงกับ วันขึ้น9ค่ำเดือน9ปีนี้ก็เป็นปี 2568 ครับ สำหรับจุดกราบไหว้จุดที่1นะครับก็จะเป็นการกราบไหว้เทพเจ้าฟ้าดินครับ จุดที่2นี้ก็จะเป็นการกราบไหว้พระหมู่บูชาครับ จุดที่3นี้ก็จะเป็นการกราบไหว้องค์เทพต่างๆนะครับที่ คุ้มครองครอบครัวครับ จุดที่4ก็จะเป็นการกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ส่วนจุดสุดท้ายก็เป็นจุดที่กราบไหว้บรรพบุรุษนะครับ
เอาเข้ามาข้างในเธอ
ได้แล้วแต่ จะได้ตั้ง
สาธุกันนะลูกเอาเก้าอี้มันจะกลับ
พร้อมนะ ตั้งจิตดีๆนะครับอันนี้สำคัญนะกล่าวฟ้าดินเป็นการเปิดฟ้าดินนะครับ ผมขออนุญาตกล่าวนำนะครับทุกคนกล่าวตามครับ พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา นะมามิหัง พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา นะมามิหัง พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา ขะมามิหัง ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นสานุศิษย์ ผู้ใกล้ชิด ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ในองค์เถระพระคุณเจ้า ท่านองค์ประธาน ใส่ทีหุกโจ้ ขอน้อมกาย วาจา และจิตใจ น้อมถวายคารวะ ถวายบังคม ต่อเสด็จพ่อฟ้า เสด็จแม่ดิน และในทุกๆพระองค์ ด้วยในวันนี้ เป็นฤกษ์งามยามดี ขึ้น9ค่ำเดือน9เป็นวันระลึกถึง วันไหว้ครู ของเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้ตระหนักถึง วันสำคัญ ในวันนี้ จึงได้พร้อมใจกัน ในการจัดเตรียม เครื่องสักการะบูชา อันได้แก่ สื่อธูปสื่อเทียนบายสีพวงมาลา ผลไม้ ขนมหวานหมากพลูน้ำเปล่าและน้ำชา ขอตั้งจิตน้อมขึ้นทูลถวาย ต่อเสด็จพ่อฟ้า เสด็จแม่ดินโดยที่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอเป็นส่วนร่วม ต่อคณะพระอุปถาก คณะพระอุปถัมภก เหล่าพรหมเทพเทวะ ในทุกๆพระองค์ ในการเป็นเจ้าภาพ จัดเตรียมขึ้นทูลถวาย ต่อทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตา พิจารณา รับในการทูลถวาย จากเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า น้อมขึ้นทูลถวายนะครับที่ประลัมพิธี พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปทวีคงคา ขะมามิหัง และด้วยในวันนี้ ที่ข้าพุทธเจ้า ได้ตระหนักถึง วันไหว้ครู จึงได้ ก่อเกิดอานิสงส์บุญกุศล ทูลขอพระเมตตา จากเสด็จพ่อฟ้า เสด็จแม่ดิน ได้โปรดเมตตา ให้เจ้าหน้าที่ จดบันทึก ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ในประการที่หนึ่ง อานิสงส์บุญกุศล ที่ก่อเกิด ขอบังเกิดต่อ คณะพระอุปถาก คณะพระอุปถัมภก องค์พระสยามเทวาธิราช เหล่าพรหมเทพเทวะทุกๆพระองค์ องค์ปู่เจ้าสมิงไพร องค์พ่อเสือใหญ่ ต่อเหล่าพรหมเทพเทวะ ไม่ว่าจะเป็น มหาพรหม พรหม มหาเทพ เทพ และเทวะ ในทุกๆพระองค์ พรหมเทพเทวะ ผู้รักษากาย และจิตใจ ของเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ใกล้ชิด ผู้อยู่ในครอบครัว ผู้มีพระคุณ ในประการที่สอง ขอบังเกิดต่อ ครูบาอาจารย์ ทั้งทางด้านทิพย์ และทางด้านโลก ในประการที่สาม ต่อบิดามารดา ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย พี่น้องต่างๆ ทั้งยังมีชีวิตอยู่ หรือล่วงลับไปแล้ว ในประการที่สี่ เคราะห์กรรมของประเทศ ทั้งอุทกภัย และสงครามชายแดน ขอให้มีความ หนักให้เบาลง ในประการที่ห้า ต่อเหล่าท่านเจ้ากรรมและนายเวร ของข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ใกล้ชิด ผู้อยู่ในครอบครัว ผู้มีพระคุณ ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และร่วมอนุโมทนา ในการทำความดีตลอดไป ในประการที่หก ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโภคทรัพย์ อารยทรัพย์ ธรรมกทรัพย์ มีความเจริญก้าวหน้า ในสามขั้นตอน ในการเป็นฆราวาสธรรม ไม่ว่าจะเป็น สัมมาอาชีพ มีความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัว มีความรักใคร่กลมเกลียว เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตลอดจนการประพฤติปฏิบัติ ให้ก่อเกิดเป็นมรรคเป็นผล เป็นความสำเร็จสมบูรณ์ ในทุกๆประการ เพื่ออันยังประโยชน์ตน ประโยชน์ส่วนรวม และกิจของพระพุทธศาสนา สืบต่อไป สุขภาพร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรง โรคภัยที่เป็นอยู่ ขอให้มลายหายสิ้นไป ในประการที่7ต่อสัพเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลาย ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตกระกำลำบาก ให้มีความสุขกายสุขใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป และหากมีพรบารมีอื่นใด ที่ทรงพระเมตตา เสริมเพิ่มเติม ขอได้โปรดประทาน ต่อเราข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา ขะมามิหัง และในวันนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เตรียมข้าวตอกดอกไม้ ขอได้โปรดประทานพรบารมี บรรจุ เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย และการจัดเตรียมในครั้งนี้ หากมีสิ่งใด ขาดตกบกพร่อง รู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือจิตใจ ทูลขอขมามิหัง ต่อทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตา ให้อภัยทาน ต่อเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อมิให้ก่อเกิด เป็นวิบากกรรม สืบต่อไป ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า กราบครั้งเดียวนะครับ
ดูดิผ้าชน
ไม่ชนเนี่ยผมเข้าไปอยู่ แต่ขึ้นมาก่อนหน้านั้น ใช่เนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้ มดดำมดดำ
ขยับ
พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา นะมามิหัง พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา นะมามิหัง พระอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา ขะมามิหัง ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นสานุศิษย์ ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ในองค์เถระพระคุณเจ้า ท่านองค์ประธานไซทีฮุกโจ้ ขอน้อมกาย วาจา และจิตใจ น้อมถวายคารวะ ถวายบังคม ต่อท่านเจ้าที่ และบริวาร ในทุกๆพระองค์ ด้วยในวันนี้